ใช่ไหม
วันนี้เรามาทำกับข้าวกันนะครับ ผัดกะเพราพวงไข่ ไข่ไก่นะครับ น่ากินซีซั่น นี่ใส่ใส่พริกที่เก็บมาจากหลังบ้านนะครับ มันมันไม่มีดอกสีแดง สีสันก็เลยไม่แดงนะครับ นี่คนทำ โอ้หน้าสด
โอ้แม่น่าเลย โอ้โอ้ แม่ไงเดี๋ยว
ใส่ใบกะเพรา ขั้นตอนสุดท้าย โอ้น่ากิน แล้วเรามาดูกับข้าวกัน นี่ น้ำพริกมะม่วง ลวก ดอกแค แล้วก็บวบงู นี่ลวกสะเดานะครับ ไข่เจียวเหลือเท่านี้หลังจากเด็กๆกินไป เดี๋ยวสักพักเราก็จะมากินกันนะครับ สวัสดีครับ